โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ มาสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จะมาแนะนำนักเตะในตำแหน่ง CM นั่นเองนะครับ นั่นก็คือลูก้า MODRICครับผมนะ เป็นการ์ดยูโร OVR 99 ครับตัวนี้ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้มารีวิวเอ่ย เพราะว่า 1 คือตัวนี้ผมใช้มานานแล้วรู้สึกว่าการเติมเกมของเขาหรือว่าการจบสกอร์แม้กระทั่งการจ่ายบอลการเลี้ยง รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆครับในตัว OVR 99 ตัวนี้ หลายๆคนน่าจะมองข้ามนะฮะ ก็น่าจะไปใช้พวกวีเอล่าตูเล่พวกนี้เนาะส่วนตัวผมยังใช้ตัวนี้อยู่เพราะว่า 1 คือผมใช้มานาน และก็ผมเป็นสายฟรีเนาะไม่ค่อยได้ซื้อตัวเล่นมาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เลยคร่าวๆก็ค่าพลังก็จะประมาณนี้ตัวนี้ผมอัพเม็ดม่วง 20 นะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวเล่นให้ดูเลยว่าลูก้า MODRIC ร่างนี้มีดีตรงไหนนะฮะ แนะนำสำหรับสายฟรีหรือว่าสายที่กำลังเก็บเงินซื้อ CM นะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหน ผมว่าตัวเนี้ยน่าใช้ครับผมนะ และก็ถ้าอัพสุดๆ ผมว่าน่าจะสุดกว่านี้เยอะเลย มาดูในเกมแรกแล้วกัน ตัวนี้ผมเล่นในระบบ rank ปกตินะฮะ <coughs> ก็ผมว่าการเติมเกมของเขาทำได้ดีมากๆลูก้า MODRIC ตัวนี้สังเกตดูดีๆนะฮะ เวลาที่แม้กระทั่งอานายผมได้บอลอย่างเงี้ยลงมาล้วงบอลเนาะลูก้า MODRIC จะเป็นตัวที่คอยวิ่งหาช่องได้ดีมากๆ แล้วก็จะวิ่งไปจนสุดเลยดูครับจังหวะนี้ดูวิ่งไปแล้วฮะจ่ายบอลมาครับลูกนี้เลเอาตัดเข้ามาฮะลูกนี้ลูก้า MODRIC ทำได้ดีครับ ผมจะพูดว่ายังไงดีอะผมว่าลูก้า MODRIC ร่างเนี้ยเติมเกมเนี่ยโคตรดีและก็จะเรียกว่า CM บวก ST ก็ได้ จบสกอร์ก็ดีครับ มักจะเป็นตัวที่จบสกอร์แถว 2 ได้ดี โดยเฉพาะการเติมเกมรุกทำได้ดีมากๆ เพราะว่าผมก็ใช้ CM ค่อนข้างเยอะมาหลายตัวแล้ว แต่รู้สึกว่าตัวนี้รู้สึกว่าเวลาที่เขาวิ่ง overlap ขึ้นไปอ่ะ เหมือนเขาวิ่งขึ้นไปจนสุดเลยนะทุกคน วิ่งแบบขอบอลไปจนสุดเลยนะก็ผมก็อาจจะพูดเร็วเกินไปเนาะ เพราะว่าในจังหวะแต่ละจังหวะก็คือโอ้โหลูก้า MODRIC ทำได้ดีจริงๆครับ แม้กระทั่งการจบสกอร์เนี่ย อย่างสมมติลูกเนี้ยคอยสอดเข้าไปอานายแทงเข้าไปลูกนี้ฮะ ล็อกมาแล้วก็ปั่นสวยๆครับลูกนี้ ปั่นได้ทั้งสองเท้า <coughs> อยู่ที่การอัพของเราด้วยว่าจะอัพประมาณไหนเนาะ ถ้าใครดูค่าพลังของตัวที่ผมอัพไม่ทันก็กลับไปดูใหม่ได้นะครับนะ บางทีผมอาจจะพูดช้าเกินไปเนาะ หรือว่าพูดเร็วเกินไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็อยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยครับนะ คลิปนี้เป็นคลิป ที่ผมแนะนำนักเตะ EP แรกนะครับนะ ก็อาจจะติดติดขัดขัดๆบ้างก็ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีกว่านี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะครับ มาพูดถึงลูก้า MODRIC กันต่อ ตัวนี้สรรพคุณง่ายๆเลยครับผมนะสำหรับตัวผมที่เลือกมารีวิวก็คือผมใช้มาค่อนข้างนานมากๆตัวนี้และก็การเติมเกมรุกทำได้ดี การวิ่งขอบอลหรือว่าวิ่งนำทางเนี่ยทำได้ดีมากๆ การจ่ายบอลก็ทำได้ดีครับ และก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จบสกอร์แถว 2 ได้ดี อาจจะยิงไม่แรงครับ อาจจะยิงไม่แรงแต่ว่าการปั่นการอะไรถือว่าทำได้ดีมากๆ ดูจังหวะนี้ฮะเคาะบอลขึ้นมาลูกนี้ ล็อกไปหนึ่งฮะ ดูมีแต่อาร์เซนอลล้อมรอบเลยนะ ล็อกไปล็อกอีกรอบปั่นลูกนี้โอ้โหติดฮะลูกนี้ ก็ผมว่าทำได้ดีความคล่องตัวก็มี แต่จะติดตรงที่ว่าตัวเล็กไปหน่อย ตัวสไตล์คล้ายๆเมสซี่ครับ แต่อาจจะไม่ได้พลิ้วเท่าลีโอเนลเมสซี่นะ แต่รูปร่างก็อาจจะคล้ายๆเมสซี่ครับตัวเล็ก การยิงก็อาศัยยิงลูกปั่นๆ ลูกนี้แทงมาฮะซีดานเรียบร้อยครับพลิกตัว เป็นตัวหนึ่งที่คล่องและก็จบสกอร์ได้ดีครับผมหาช่องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงดีมากๆ การเติมเกมรุกถือว่าทำได้ดีมากๆ ลูกนี้ซีดานครับผมนะ จ่ายเข้ามาข้างในแล้วก็ลูกา MODRIC แป กินเสาสองเข้าไปนะฮะ ซีดานก็ตัวนี้จริงๆผมยังเอามาเปรียบเทียบเลยนะ ตัวที่ผมมีอยู่ซีดานตัวนี้ OVR 101 ครับซีดานและก็ อัพเต็มเม็ดเต็มเต็มทุกอย่างครับ ผมมาเปรียบเทียบดูว่าการเติมเกมระหว่าง CM 2 ตัวเนี่ยคนละสไตล์เลยครับซีดานจะวิ่งแค่ประคองขึ้นมา อาศัยว่าให้กองหน้าหรือว่าให้ปีกเข้ามายิง ถ้าจังหวะที่ยิงไปแล้ว ผู้รักษาประตูเซฟได้ หรือปัดออกมาซีดานจะเป็นคนจบแถว 2 ได้ แต่ว่าลูก้า MODRIC ไม่ใช่แบบนั้น เวลาที่วิ่งขึ้นไปคือ วิ่งให้สุดครับ วิ่งเติมจนสุดหาช่องจนได้อะ ก็ดูจังหวะนี้ครับ ดูวิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาแล้ว เห็นไหมการวิ่งเขาไม่หยุดนะฮะวิ่งหาช่องไปเรื่อยๆดูครับดูวิ่งไป วิ่งออกมาลูกนี้ แล้วก็แปครับผมนะ เรียบร้อยครับลูก้า MODRIC ทำได้ดีจริง ๆ ผมแนะนำเลยสำหรับสายที่กำลังหางบซื้อ CM สักตัวหนึ่ง ราคาก็ จะถามว่าแรงไหมก็ยังแรงอยู่นะช่วงนี้ แต่ถ้าใครซื้อตั้งแต่ยุคก่อนที่ จะมาถึงตอนเนี้ย ราคานักเตะช่วงมันลงมากๆอ่ะ ผมว่าถ้าใครซื้อลูก้า MODRIC มาแล้วอัพเล่นนานๆเนี่ย ผมว่าคุ้มนะ อาจจะ ถ้าใครเกี่ยงเรื่อง OVR ก็ อาจจะไปด้วยกันไม่ได้เนาะแต่ถ้าใคร อัพเล่นบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าลูก้า MODRIC เติมเกมดีครับผมนะจบสกอร์ดี หาช่องดีนะครับ ก็ โอ้โหสรรพคุณดีครับลูก้า MODRIC มาดูอีกสักเกมแล้วกัน มาดูอีกสักเกมแล้วกันฮะ ผมมาในระบบ 433 Holding นะทุกคนนะ 433 Holding ครับผม ทีมนี้เจอแมนยูฮะรอบนี้เจอแมนยู ก็ผมก็จะตัดแต่ช็อตที่ จะเน้นให้ดูลูก้า MODRIC เนาะว่าการวิ่งของเขาเป็นยังไงการจ่าย การวิ่งการจ่ายแม้กระทั่งการจบสกอร์ฮะ อ๋อนั้นตัดเข้ามาครับลูกนี้ตัดเข้ามาข้างใน lane change ไปหนึ่งทีปั่นโค้งๆครับผมนะ ทำได้ดีครับลูก้า MODRIC แนะนำเลยสำหรับใครที่ หา CM ตัวที่ไม่ได้แพงมากไม่ได้ราคาเวอร์จนเกินไปแต่เรื่อง OVR อาจจะไม่ได้เยอะนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ OVR ก็ไป 102 103 แล้วเนาะ ลูก้า MODRIC ตัวนี้การ์ดยูโร OVR 99 ครับ ก็โอเคฮะ